สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊ก จะเอายังไง หลังแพรวพราวบอกกับนักข่าวแบบนี้ ลั่นไม่เสียใจแล้วที่เลิกกัน ป๊าด แม่นเกิดอีหยังขึ้นอีกเนาะ บัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อวานนะครับพี่น้อง หลังจากที่มีประเด็นดราม่ากันนะครับ ทางบอสบิ๊กกับคุณแพรวพราวนะครับ ก็เลยมีทางนักข่าวเนาะครับ ก็คือไปถามนะครับ ไปสัมภาษณ์คุณแพรวพราวนะครับ ถึงประเด็นดราม่ากันนะครับ ทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็เลยได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ถึงประเด็นดราม่ากันนี่แหละครับ ที่มีการโพสต์ว่ากันไปว่ากันมากับทางบอสบิ๊กนะครับ ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็เลยบอกว่า มีอะไรก็ให้มาคุยกันเลยดีกว่า ประมาณนี้พี่น้อง ไม่ต้องโพสต์นะครับ และการที่โพสต์ถึงแม่และลูกที่เลี้ยงมานะครับ อันนี้หมายถึงคุณแพรวพราวนะครับ ที่เพิ่นได้โพสต์ถึงแม่แล้วก็ได้โพสต์ถึงลูกนะครับ ที่ตัวเองเลี้ยงมานะครับ มันเป็นสิทธิ์ในพื้นที่ของเรานะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ปีหนึ่งแล้วจบเถอะ แยกย้ายต่างคนต่างอยู่เนาะครับ แล้วคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็บอกว่าถ้าเรื่องนี้จบนะครับ ก็คือเรื่องที่ดราม่ากับบอสบิ๊กเนี่ยครับ ถ้าเรื่องนี้มันจบก็คือสิมีความสุขคัก คือสิแฮปปี้คักกว่านี้ ประมาณนี้เนาะครับ แล้วก็มีบางช่วงบางตอนพี่น้อง ทางนักข่าวก็เลยถามคุณแพรวพราวนะครับว่า รู้สึกเสียใจบ่ที่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น จนต้องได้เลิกลากัน จากที่สิเป็นครอบครัวเดียวกันประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้า ณ ตอนนี้คือบ่ได้เสียใจแล้วเนาะครับ มันผ่านมาเป็นปีแล้ว เพิ่นรู้สึกโล่งใจมากกว่าประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็บอกว่าขอโฟกัสกับความสุข ณ ปัจจุบันนะครับ โฟกัสกับงาน ขอมีความสุขกับงาน ณ ปัจจุบันประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าเรื่องนี้มันผ่านมาเป็นปีแล้ว ก็คือถ้าเป็นตอนนี้ไม่รู้สึกเสียใจแล้วนะครับ รู้สึกโล่งใจมากกว่าประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นทางนักข่าวนะครับ ที่เพิ่นไปสัมภาษณ์คุณแพรวพราว เพิ่นก็เลยบอกนะครับว่าหยุดได้แล้วนะครับ ให้มันจบซะ เรื่องนี้มันผ่านมาเป็นปีแล้วประมาณเนี่ยครับ มีอะไรก็มาคุยกันเลย เข้ามาคุยกันเลยประมาณเนี่ยครับ นะครับ ไม่ต้องโพสต์นะครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ แต่ว่าทางบอสบิ๊กนะครับ ก็ยังบ่ได้มีการออกมาพูดคุยหรือว่าเว้าถึงประเด็นนี้นะครับ บอสบิ๊ก จะเอายังไงนะครับ หลังจากที่คุณแพรวพราวได้ให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวนะครับ บอกว่าจบได้แล้ว มีอะไรก็มาคุยกัน ไม่ต้องโพสต์แล้ว ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ หลังจากนั้นก็มีทาง FC เนาะครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าทางเพจดราม่าจังกับเพจสบายดีเพิ่นก็ได้ออกมาลงนะครับ บทสัมภาษณ์นะครับ ของทางคุณแพรวพราวที่เพิ่นขอนะครับ ฝากถึงบอสบิ๊กให้จบได้แล้วเรื่องนี้นะครับ FC ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ว่า ช่วยถามเบี้ยวด้วยว่าเมื่อไหร่จะย้ายสำนักงานหมอลำออกไปจากอาณาจักรผู้ใหญ่บ้านล่ะ มันจะได้จบๆนะครับ อันนี้ท่านแรกนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า หนูก็ยังมั่นหน้าเหมือนเดิมนะหนูนะครับ ท่านที่สอง ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้นะครับคอมเมนต์ว่า บอกตัวเองค่ะสาว กำนันเขาบายบายตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็อีกประมาณสองท่าน ท่านนี้ก็บอกว่า เลิกแซะเขาก่อนสิคะสาว เลิกให้ได้ค่ะ เริ่มเองตลอดนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้คอมเมนต์นะครับ บอกว่า มีแต่ทางเจ้าของไปแขวะเขา เห็นเขารวยขึ้นปังขึ้นทุกวัน ส่วนตัวเองดันแต่คู่จิ้นก็ไม่ปังเท่าเขา ตายอยากหัวนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC นะครับ บางท่านบางคนนะครับพี่น้อง เพราะว่าเพจดราม่าจังกับเพจสบายดีทูเดย์ส่วนมากก็จะเป็น FC ของทางบอสบิ๊กอยู่แล้วนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม นอกเหนืออื่นใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเนาะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งนะครับว่าบอสบิ๊กเพิ่นสิมีการออกมาไลฟ์สดหรือว่าพูดคุยถึงประเด็นนี้บ่เนาะครับ เพราะว่าคุณแพรวพราวก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวไปเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ